สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับชุดที่2นะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อลายยอดนิยมนะครับ ล้อตัวนี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับชอบเอาไปใส่กับรถ Honda Civic นะครับก็จะเป็นล้อของลาย RS05RR นะครับมันจะมีเขียนอยู่นี่เห็นไหมครับที่ขอบล้อเลยอันนี้ RS05 นะครับจริงๆมันก็ RS05RR แหละ นะครับล้อตัวนี้ยอดนิยมมาตั้งแต่ใส่รถ Civic FC Cat นะครับก็คือใส่แล้วก็สวยๆเลยนะครับลูกค้าท่านใดมาเห็นคลิปนี้เห็นล้อตรงนี้อยากซื้อไปใส่นะครับแต่ไม่อยากซื้อใหม่มันแพงก็ เอาชุดนี้ไปใส่ได้นะครับผมถอดมาจากรถนะครับสภาพดีๆเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้ให้ดูสเปคคร่าวๆเดี๋ยวรบกวนคุณเกมเปิดแฟลชหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับเป็นล้อนะครับขอบ 18 นะครับกว้าง8นิ้วครึ่ง นะครับ8นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตตัวนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวผมดูให้นะ ออฟเซ็ตน่าจะอยู่ที่ประมาณ30บวก นะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าล้อตัวนี้ไม่ใช่ล้อแท้นะครับมันก็เลยลงออฟเซ็ตไว้ไม่ชัดเจนนะครับแต่เอาเป็นว่าอยู่ประมาณสัก30บวกแล้วกันนะครับตัวอย่างจะล้อประมาณนี้ นะครับให้ดูก่อนเลยนะครับสวยงามนะครับเมื่อกี้ผมดูแล้วนะครับมีสัญลักษณ์ TAM อยู่เป็นงานไทยอัลลอย นะครับก็ถือว่าก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าล้อแท้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว นะครับถ้าคุณไปเบิกใหม่ชุดนึงเป็นแสนนะครับล้อแท้มาซื้อล้อทั่วไปงานไทยบ้านเราราคาวงต่อวงไม่กี่พัน นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ได้หน้าตามานะครับความแข็งแรงโอเคนะครับใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหา นะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาถูกกว่าไปเบิกใหม่แน่นอนผมมีขายพร้อมยางเลยพร้อมใช้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดไปเช็คราคายางใหม่ นะครับขอบ18เนี่ยต้องเจอ 20,000 กว่าบาทบวกลบนะครับแล้วแต่ยี่ห้อ นะครับเอายี่ห้อมีแบรนด์นะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้อจีนยี่ห้ออะไรทั่วไปก็จะถูกลงนะครับแต่อายุการใช้งานมันก็จะไม่นานเท่ากับพวกยางที่มีคุณภาพดีๆนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ